สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆ เพื่อให้ท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิสโอครับ
พี่โอครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่บางขุนเทียนบูม พี่จะพามาดูบ้านเดี่ยวกันบ้าง
อ๋อ ครับผม
โครงการที่พี่จะพามาดูวันนี้ชื่อ habitia Park เทียนทะเล ยี่สิบแปด ของแสนสิริ
อืม มันเป็นยังไงครับ
เป็น เป็นโครงการที่เน้นพื้นที่สีเขียวภายในโครงการ และบ้านก็เริ่มต้นที่หลังใหญ่หน่อย
ครับผม
เริ่มต้นที่ร้อยวา
อ
เดี๋ยวเราไปดูโคืรงการกันเลยดีกว่า
ม ไปกันเลยครับท่านผู้ชม
ไปไปกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับโปรเจกต์ habitia Park เทียนทะเล ยี่สิบแปด ของ Developer รายใหญ่อย่างแสนสิรินี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวในโซนบางขุนเทียนที่ตั้งอยู่ในซอยเทียนทะเล ยี่สิบแปด ครับ โครงการกินพื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบแปด ไร่ และมีบ้านทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง หลัง ขนาดพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสาม ตารางเมตรครับ ซึ่งนอกจากนี้ Facility ที่โครงการจัดมาให้ก็จะมี Clubhouse ที่ภายในจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส และสำนักงานนิติบุคคลของหมู่บ้านด้วยครับ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะภายในโครงการอยู่อีก สอง แห่งให้ลูกบ้านได้ใช้พักผ่อนด้วย ต่อไปมิสเตอร์โอจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างกันครับ ตามไปเลย
อยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะบูม
ครับผม
ซึ่งบ้านของที่นี่เขาจะสร้างอยู่บนเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไป
อืม
แต่มีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบ
ครับ
อย่างแบบที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือแบบบ้านขนาดใหญ่ตัวท็อปสุดของเขา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสาม ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ จอดรถได้สองคัน
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
เข้ามาปุ๊บตรงส่วนนี้เป็นที่จอดรถแล้ว ซึ่งจอดรถสองคันแบบสบายๆนะไม่เบียด เพราะว่าพื้นที่มันกว้างประมาณห้าเมตรเลย
ครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นหลังคาชั่วคราว ของจริงอ่ะมันจะเป็นหลังคาคอนกรีตนะไม่ใช่เป็นเป็นโลหะแบบนี้
อ๋อ อ๋อ เป็นคอนกรีตนะครับ
ใช่แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนแบบนี้ เวลาเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินเข้าด้านข้างบ้าน เพื่อเดินเข้าบ้านผ่านทางเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้
ครับผม
เฉลียงหน้าบ้านเนี่ยก็พื้นที่เยอะเป็นพื้นที่เยอะเราจะวางพวกตู้วางรองท้องรองเท้าอะไรหยิบรองท้องรองเท้าใส่ก็มีที่นั่งให้ใส่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้สามารถนั่งเล่นชมสวนได้นะสวนหน้าบ้านนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน
ครับผม
เข้ามาในบ้านแล้ว
ครับผม
ซึ่งบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านเดี่ยว
อืม
พื้นที่รอบบ้านเป็นของเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ของบ้านเดี่ยวเนี่ยก็จะแตกต่างจากคอนโดมิเนียมตรงที่ว่าเขาจะมีช่องเปิด
อื
เยอะๆ
ม
เพื่อให้เราได้รับวิวแสงธรรมชาติ ภายในรั้วบ้านเราเอง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครจัดสวนสวยๆก็อยากเห็นสวนของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เข้ามาในบ้านเนี่ยส่วนที่เราจะเจอส่วนแรกก็คือส่วนของโซฟารับแขกดูทีวีซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าบ้านตรงนี้
ครับ
พอนั่งปุ๊บเนี่ยระยะดูทีวีมันสี่เมตรกว่าบูม
อืม
สี่เมตรกว่านี้แปลว่าเวลาเรานั่งทำกิจกรรมอะไรกันตรงนี้ใครจะเดินผ่านเดินไปเดินมาเดินเข้าเดินออกมันก็ยังโอเค
ครับ มันก็ยังสะดวกอยู่
ใช่ไม่เกะกะกัน
ครับ
แล้วก็พื้นที่ด้านข้างเนี่ยยังสามารถใส่โซฟาชุดใหญ่กว่านี้ได้
ครับผม
ใส่โซฟาตัว L แล้วเอา daybed มาวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ยังได้
ครับ
ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นส่วนรับประทานอาหาร
อ่า
เขาจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด
หกที่นั่ง
หกที่นั่งไว้ให้เราดู
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพื้นที่อ่ะมันเหลือพอที่จะวางโต๊ะใหญ่กว่านี้ก็ได้ถ้าสมาชิกในบ้านเราเยอะนะ
ครับผม
ตัวส่วนรับประทานอาหารเนี่ยวางอยู่ด้านมุมด้านหลังของบ้านซึ่งได้รับวิวสวนด้านหลังบ้าน
ครับ
กับวิวข้างบ้านซึ่งตัวข้างบ้านเนี่ยตรงนี้เขาทำเป็นประตูทางออกเฉลียงออกไปสวนข้างบ้านเราได้
อืม เราจะมี step ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่เวลาจะเดินไปทำสวนดูนู่นดูนี่ก็สามารถเดินออกจากตรงนี้ได้ไม่ต้องเดินอ้อมจากหน้าบ้านไป
ครับผม
การที่เขาทำเป็นแบบนี้จะทำให้เราได้รับวิว เต็มๆจากผนังด้านนี้เต็มๆแล้วมองไปที่พื้นได้ด้วยคือแปลว่าถ้าเกิดว่าเราทำบ่อปลาไว้ด้านนี้เรานั่งอยู่ข้างในเราสามารถมองเห็นบ่อปลาจากด้านในบ้านได้เลยโดยไม่ต้องออกไปข้างนอก
อืม อ่ะ อืม เออ จริงนะพี่โอ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นหน้าต่างอ่ะมันก็ต้องมุมสูงมันขึ้นมาขนาดนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มันมองข้างล่างไม่ได้ไง
ครับผม
โอเคส่วนของครัวอยู่ด้านนู้นแต่ขั้นระหว่างครัวกับส่วนรับประทานอาหารเนี่ยเขาวางแพนทรีเตรียมอาหารไว้ตรงนี้
อ่ะ ครับผม
ซึ่งในของจริงบ้านของจริงไม่มีให้แต่นี่วางมาให้ดูเป็นไอเดีย
ครับ ครับผม
ซึ่ง recommend มากว่าน่าทำเพราะว่าเวลาเราเตรียมอาหารร่วมกันเตรียมอาหารในครอบครัวมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราช่วยกันทำได้ตรงนี้
อืม
แล้วตอนเช้าอ่ะเวลาจะออกไปทำงานไปเรียนหนังสือตรงนี้ก็สามารถทำเป็นที่ทานอาหารเล็กๆน้อยๆได้
อืม กินกาแฟปิ้งขนมปังอะไรเงี้ย
ใช่หรือนั่งจิบชงจิบชาจิบเครื่องดื่มกันตรงนี้ก็ยังได้ถ้าเอาสตูมาตั้งนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำครัวหนักล่ะครัวหนักอยู่ด้านนี้บูม
ครับผม
ด้านนี้เป็นครัวปิด
อ่ะ
ครัวปิดหมายความว่าถ้าเราปิดประตูตรงนี้ก็สามารถทำอาหารอาหารได้โดยที่ไม่มีกลิ่นไปรบกวนในบ้านเลย
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขา ทำเป็นพื้นที่สำหรับวางเตาแล้วก็มีเครื่องดูดควันแต่ของจริงอ่ะไม่มีให้นะเราต้องติดเอง
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่แบบว่าระบายอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในครัว
อืมอ้าวพี่โอพื้นที่มันก็เยอะนะทำไมเราเขาไม่ทำแบบหน้าต่างบานใหญ่ๆไป
เพราะว่าอย่างนี้บูมคือตรงนี้เนี่ยในครัวเนี่ยมันมีที่ดูดควันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะระบายอากาศหนักๆเนี่ยเราสามารถเปิดประตูหลังบ้าน ซึ่งเป็นประตูที่เปิดออกไปส่วนซักล้างเนี่ย
อืม อ่ะ
เปิดเต็มที่มันก็สามารถโฟลว์อากาศออกไปได้
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าทำเป็นกระจกบานใหญ่อยู่ตรงนี้
ครับผม
ในนี้มันเป็นครัวเพื่อนบ้านก็จะมองเห็นครัวเรา
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้สวยงามเท่าไหร่
อ๋อ
หรือบางทีแบบถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูไว้ก็มองเห็นบ้านเราทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากจะ private เราก็จะต้องติดม่าน
อ
การติดม่านในคืรัวมันก็ไม่เป็นสิ่งที่มันก็ไม่น่าทำเออมันจะสกปรกง่ายไง
ม ดูแลรักษาไม่ ครับ
ครัวเนี่ยเขาให้เป็นเป็นแพนทรีเป็นแกรนิตหินแท้นะ
ครับ
แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นกรุกระเบื้องคือทำได้เต็มที่เลยทำเลอะเทอะอะไรก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้เต็มที่
อืม เป็นครัวปูนเนอะพี่
ใช่ใช่ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลายปีแหละไอ้พวกแบบนี้ ไปดูฟังก์ชันอื่นกันบ้าง
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเขามีห้องนอนอยู่ที่ชั้นล่างด้วยบูม
อ่ะ
ห้องนอนเนี่ยอยู่ด้านหน้าบ้านนะ
ครับผม
ก็จับวางไว้ตำแหน่งนี้ ตัวห้องนอนพื้นที่นี่คือจัด full function ได้เต็มที่เลยห้องนอนไม่เล็ก
ครับ
แล้วก็เขาจัดให้ดูเป็นแบบหนุ่มน้อย adventure ชอบดำน้ำจัดเป็นสีน้ำเงินทั้งห้องเลย
อื ม
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วห้องนี้มันยังเหมาะกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม
ครับ
ผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วย
อ๋อ แบบพี่โอนี่เลยแบบพี่โอ
พี่ยังไม่สูงอายุนะพี่ยังวัยรุ่นอยู่
อืม อ่ะเหรอ
<laughs> แต่ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำในตัว
ครับ
จะใช้ห้องน้ำต้องมาใช้ด้านนอก ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกับส่วนรับแขกอยู่ด้านนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุนะ จะเดินลด step ลงมาตรงนี้ก็ก็ก็จะเดินลำบากหน่อย พี่แนะนำว่าให้ให้ทำที่จับอันหนึ่งสำหรับเดินลงมา
ครับ อืม
ห้องน้ำนะแกจะได้ไม่สะดุด
อ้าวพี่โอว่าแต่ทำไมเขาต้องทำ step มาด้วยทางนั้นนะ
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ใต้บันไดตรงส่วนของชานพักพอดี
อืม
เขาลด step ลงมาเพื่อให้ได้พื้นที่ห้องน้ำที่สูงขึ้น
อ๋อ
เพราะถ้าไม่ลด step เนี่ยหัวพี่จะเกือบจะชนแล้วเนี่ยจะชนเลย
เออจริงด้วยนะ
นี่เขาลด step ลงมานี่เป็นการแก้ปัญหาที่โอเคเลย
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บบูมก็จะเห็นว่าในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีระยะที่ใช้งานได้โอเค
ครับ
ถ้าเกิดไม่ลด step นี่หัวพี่ติดเพดานแน่นอน
เออจริงด้วยนะ
แล้วก็อันนี้ก็จะมีส่วนช่องแสงระบายอากาศระบายความชื้นได้ด้วย
ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนอาบน้ำได้ด้วย
ครับ
ก็ใช้งานได้จริงอ่ะ
ครับผม
ไปดูชั้นสองกันบ้างดีกว่าไป
ไปครับ
ไปเลยอ่าก่อนจะไปถึงชั้นสองเนี่ยจะมีชานพักบันไดซึ่งค่อนข้างกว้างนะ
อ่าครับผม
แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่า
เฮ้ย
มันมีตู้อันหนึ่ง
มันเอาไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้เก็บของไอเดียก็คือพวก supply ของต่างๆเนี่ยที่ใช้ชั้นสองเนี่ยทิชชู่นู่นนี่นั่น
อื ม
เราจะได้ไม่ต้องเดินลงมาหยิบข้างล่างไง แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้อีกอันหนึ่ง
อ๋อ เออผมว่าเอาไว้นอนก็ได้นะพี่เวลาแบบกลับบ้านดึกๆอะไรเงี้ย
เป็นการใช้ประโยชน์ จะนอนก็นอนได้นะ แต่ว่าต้องติดแอร์เพราะว่ามันร้อน
อ๋อ
แล้วก็เออแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงช่องระบายอากาศอันนึง
แม่ ครับ
พอขึ้นมาชั้นสองส่วนที่เราจะเจอตอนแรกเนี่ยคือเขาทำพื้นที่เชื่อมกันระหว่างโถงหน้าบ้านไอ้หน้าห้อง
อ่า
ต่างๆห้องนอนต่างๆกับส่วนที่เป็น
ครับ
Family Room
ครับผม
Family Room ตรงนี้ก็เลยมีพื้นที่ที่เปิดโล่งค่อนข้างกว้าง
อ่า
ซึ่ง Family Room เนี่ยสำหรับพี่เนี่ยการอยู่บ้านเดี่ยว Family Room เป็นสิ่งสำคัญ
ยังไงครับ
เพราะว่าอยู่บ้านเดี่ยวอยู่เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกใช่ไหม
ครับผม
เวลาคุณพ่อมีแขกไปใครมาเนี่ยคุณลูกก็จะได้มีพื้นที่ที่ใช้งานร่วมกันตรงนี้
อื
คุณพ่อคุณแม่รับแขกข้างล่างคุณลูกก็ใช้งานด้านบน
ม ครับผม
หรือในวันที่ละครมันชนกับฟุตบอลวันเสาร์
เออ ทำยังไง
คุณพ่อกับคุณลูกชายก็สามารถลงไปนั่งดูฟุตบอลข้างล่าง
ครับผม
คุณแม่กับคุณลูกสาวก็สามารถยึดทีวีข้างบนดูด้วยกันได้
อ่า ก็จะแบ่งกันลงตัวเลย
ใช่ไม่งั้นต่างคนต่างอยู่ในห้องตัวเองใช่ไหมมันก็ไม่ดี
ครับผม
นี่ก็เป็นข้อดีของการมีบ้านที่มีพื้นที่จัดเป็น Family Room แบบนี้
ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีพื้นที่เหลือ
ครับผม
เขาก็เอามาจัดเป็นที่ออกกำลังกาย แบบนี้
<laughs> โอ้ยบัมใหญ่เลยนะ
เออตรงนี้จะนั่งเล่นโยคะหรือจะเอาลู่วิ่งเอาอะไรมาตั้งตรงนี้ก็ได้สามารถออกกำลังกายไปดูทีวีไปได้
อืม จริงด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราออกกำลังกายเราไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะบูมเพราะว่าอันนี้มันเป็นกระจกหน้าต่างเปิดรับลมได้
อืม ครับ
เปิดอีกด้านหนึ่งด้านนู้นที่เป็นระเบียง
อืม
ลมมันก็จะโฟลว์ผ่านเข้าออกตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้ถึงเราออกกำลังกายแบบเหงื่อออกอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เหม็นอับเพราะมันมีที่ระบายลมให้
อ่า จริงด้วยครับ
ใช่ไหมส่วนของระเบียงเนี่ยระเบียงห้องเนี่ยระเบียงของห้อง Family Room ตรงนี้อยู่ด้านนี้
ครับ
เวลานั่งรับลมรับวิวจากตรงนี้ได้แล้วก็ใช้งานระเบียงได้จริงเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์จะถูกแยกไปวางตามกันสาดรอบๆบ้าน
ครับผม อืม
ตรงนี้ก็เลยใช้งานได้จะปลูกต้นไม้จะอะไรก็ได้หรือจะทำโต๊ะเล็กๆนั่งจิบชา outdoor ก็ยังได้
ครับผม
ส่วนห้องนอนข้างบนเนี่ยมีห้องนอนอยู่สามห้อง
ครับ
มีห้อง master bedroom อยู่ตรงนี้แล้วก็มีห้องนอนเล็กสองห้องอยู่ด้านนู้น
ครับ ครับผม
เราไปดูห้องนอนที่เล็กที่สุดของชั้นนี้กันก่อนมา
อ่ะ ไปกันเลยครับ
ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กแต่ full function นะหมายถึงว่ามีเตียงมีตู้เสื้อผ้าวางทีวงทีวีได้
อ่ะ ครับผม
แล้วก็มีหน้าต่างสองด้านซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของห้องนอนของบ้านเดี่ยวแบบนี้
อืม อยู่ห้องมุมนะ
พออยู่ห้องมุมปุ๊บเปิดหน้าต่างสองด้านลมมันก็จะ flow ผ่านเข้าผ่านออกได้ตลอด
ครับผม
ตรงนี้เขาวางเตียงสามฟุตครึ่งไว้ให้ดูซึ่งเป็นเตียงเล็ก
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสบายวางเตียงห้าฟุตก็วางได้แต่จะชิดผนังด้านนี้หน่อยนะ
ครับผม
ก็ขยับมาชิดผนังแล้วก็ไอ้ที่สำคัญก็คืออย่าเอาหัวเตียงแบบนี้
มันสูงไปนะ
<laughs> มันสูงไปแล้วมันก็จะปิดหน้าต่างเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
คือเวลาเลือกเตียงก็ต้องเลือกเตียงที่มันหัวเตียงเตี้ยหน่อย
ครับ
ก็จะอยู่โอเคละห้องนี้
ครับ
ห้องนอนอีกห้องนึงอยู่ด้านนู้นแต่ที่เชื่อมกันระหว่างห้องนอนสองห้องนี้ก็คือห้องน้ำ
ครับผม
ทั้งสองห้องนอนเล็กต้องใช้ห้องน้ำห้องนี้ร่วมกัน
แชร์กัน
ใช่ห้องน้ำห้องนี้พื้นลดระดับนิดนึงสุขภัณฑ์ได้โมเก้นหมดเลยทั้งชุด
ครับผม
แล้วก็มีพื้นที่เก็บของกระจุกกระจิกวางของกระจุกกระจิกให้ใช้งานได้
ครับผม
ตัวห้องเนี่ยได้เป็น shower box ซึ่งเขาทำมาพื้นที่อาบน้ำประมาณเนี้ย
ครับ
มีทำ curve มาให้สำหรับเวลาเราจะวางพวก ฉากกั้นอาบน้ำ ซึ่งพี่ recommend อย่างมากว่าบ้านระดับนี้ควรจะติดฉากกั้นอาบน้ำที่เป็นกระจกนิรภัย
อืม ครับผม
อย่าไปติดม่านแบบพลาสติกอะไรพวกนี้นะเพราะว่าพอติดฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัยปุ๊บมันจะแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง
อืม อืม ก็ชัดเจนไปเลย
ชัดเจนไปเลยก็คือมันจะไม่เลอะเทอะ
ครับผม
ตรงนี้มีที่วางสบู่มาให้สองชั้น
ครับ
ก็น่าจะเพียงพอนะ
อืม
สำหรับคนทั่วๆไปแต่สำหรับคนเยอะหน่อยก็อาจจะไม่พอ
ครับ
ส่วนตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งซึ่งก็ไม่เล็กเท่าไหร่เลยนะ
โอ้โห สีชมพูหวานแหวว
ใช่แต่งไว้ให้ลูกสาวสุดที่รัก
ครับ
ห้องนี้ ของจริงเนี่ยเขาจะไม่ได้ตกแต่งอะไรให้จะเป็นห้องโล่งๆใช่ถ้าเราถ้าเราจะแต่งเองเนี่ยเราสามารถจะใส่ตู้ได้เยอะเลยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราวางตู้เสื้อผ้าเป็นตัว
ห้องเปล่าอะเนาะ ครับ
L ได้
อืม สำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะ
ใช่ถ้าลูกสาวเสื้อผ้าเยอะก็ทำตู้เสื้อผ้าให้ใหญ่หน่อยใช่ไหม
ครับ
ขยับเตียงไปด้านนู้นหน่อยนึง
ครับ
วางโต๊ะเครื่องแป้งตรงนู้น
ครับ
ตรงนี้วาง sideboard วางทีวีขนาดแบนๆหน่อยแล้วก็จัดทีวีเข้าผนังซะ
ครับผม
ห้องนี้ก็จะได้เป็นห้องฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะใช้งานแล้วมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลย
ครับผม
ไปดู master bedroom กันบ้าง
ไปเลยพี่โอ
master bedroom อยู่ด้านนี้อยู่ติดกับ Family Room
อ่ะ
พอเข้ามาที่ Master Bedroom ปุ๊บสิ่งที่เราจะเห็นอันดับแรกก็คือ ช่องแสง ช่องแสงหน้าต่างช่องเปิด
อืม
เพราะว่าบ้านสมัยใหม่ออกแบบมาให้มีช่องแสงค่อนข้างเยอะ
ครับผม
อันนี้ก็มีช่องแสงตรงหัวเตียงสองอันมีช่องเปิดตรงนี้ เวลาเราเปิดตรงนี้กับเปิดตรงหัวเตียงนี่ลมแรงเลยนะเพราะว่านี่อยู่ใกล้ทะเล
อืม บางขุนเทียนนะ
ใช่วันไหนที่แบบอากาศไม่ร้อนเนี่ยเปิดไม่ต้องเปิดแอร์เลยเปิดให้ลมโกรกผ่านได้เลย
ครับผม
แล้วตรงนี้สามารถออกไปที่กันสาดด้านนอกเพื่อ maintenance นู่นนี่นั่นได้
ครับ
หรือจะวางต้นมงต้นไม้ไว้ข้างนอกก็วางได้มีพื้นที่วาง
ครับผม
ถ้าบูมจะสังเกตว่า ห้องนี้เนี่ย ปริมาตรของห้องมันดู กว้างๆเพราะว่าพื้นที่พื้นจดฝ้านประมาณ
อืม
สองจุดเจ็ด เมตร
ครับผม
ดังนั้นเนี่ย เราสามารถบิวตู้ต่างๆเนี่ยใส่ผนังใส่อะไรเนี่ยขึ้นสูงได้เก็บของกระจุกกระจิกได้เยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลย
อื ม เพราะเรามีความสูงที่เพียงพอเนาะ
ใช่ถ้าเกิดมันจะได้ไม่อึดอัดไงบิวตู้สูงก็ยังได้ถ้าเกิดใครมีของเยอะสามารถบิวตู้ได้พื้นที่แบบแต่งบ้านได้สนุกเลยอะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนด้านนี้เขาทำให้ดู ทำให้ดูเป็น walk-in closet ก่อนเข้าห้องน้ำ
อืม ก็มีบานปิดอันนึงก่อน
ใช่เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเข้ามุมตัว L เนี่ยบูมเห็นปะ
ครับผม
ถ้าตู้เสื้อผ้าวางแค่นี้พี่ว่าสองคนใช้ไม่พอ
อืม จริงด้วยนะ
ดังนั้นการมีพื้นที่ภายนอกอ่ะที่ที่พื้นที่เยอะๆหน่อยเราสามารถไปบิวตู้เสื้อผ้าไว้ข้างนอกได้อีก
เออ จริงด้วยครับ
ใช่มาเข้ามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย มีช่องเปิดระบายอากาศด้านนี้ด้วยนะ
อ่า
แล้วสิ่งที่จะแตกต่างจากห้องน้ำอื่นคือวัสดุของที่ให้ก็คืออย่างเงี้ยก็คือเขาจะให้วัสดุที่ดีขึ้น
ครับ ห้องนี้ก็จะดูหรูหราขึ้นมานิดนึง
ดูหรูหราขึ้น แต่พื้นที่ใช้สอยไม่ได้ใหญ่กว่ากันนักเลย
ครับผม
ซึ่งพี่คิดว่าห้อง master bedroom หลายๆคนน่ะที่เป็นคนติดอ่างอ่ะ
อ่างอาบน้ำ
ใช่ติดอ่างคือต้องแช่อ่างอาบน้ำแช่น้ำอุ่นอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีพื้นที่วางอ่าง
ครับผม
ซึ่งก็ต้องแลกกันนะ
อืม
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเน้นการใช้พื้นที่ให้กระชับ มีห้องนอนมีห้องต่างๆ ให้มันเยอะๆ ใช้งานคุ้มค่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นในห้องส่วนของห้องน้ำหลาย ๆ ห้องเนี่ยก็เลยวางอ่างอาบน้ำไม่ได้
อืม อย่างพี่โอนี่เป็นคนติดอ่างหรือเปล่าครับ
ไม่นะพี่เป็นคนอาบน้ำฝักบัวเป็น rain shower ธรรมดาก็พอแล้วป่ะเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่า
อ๋อ โอเค ครับผม อ่าพี่โอครับ ตอนนี้เราก็กลับมานั่งที่ Clubhouse ของตัวโครงการนะครับ Habitia Park เทียนทะเล ยี่สิบแปด พี่โอว่าโครงการนี้มันเหมาะกับใครครับเนี่ย
โครงการนี้ก็คงเหมาะกับคนพื้นที่นะบูมที่คุ้นเคยทำมาหากินอยู่ทำเลแถวนี้อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนโซน
อืม
ก็อยากจะหาบ้านที่มันอยู่ในทำเลตัวเองคุ้นเคยอะนะ
ครับ
แล้วก็เหมาะกับคนที่มองหาโครงการซึ่งพื้นที่ส่วนกลางกับ facility ส่วนกลางเนี่ยใช้ได้มีพื้นที่สีเขียวเยอะ แล้วโครงการนี้เนื้อที่ใช้สอยของบ้านเขาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมาะกับคนรักสวนรักต้นไม้ที่อยากจะมีพื้นที่ปืลูกอะไรสักหน่อยหนึ่งนะ
ครับผม อ ม มีพื้นที่รอบบ้านเยอะๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่
ครับผมท่านผู้ชม และสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการ Habitia Park เทียนทะเล ยี่สิบแปด นี้นะครับ ก็สามารถติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
หรือถ้าท่านไม่อยากจะพลาดรายการคิดเรื่องอยู่ อย่าลืมกด subscribe ครับ หรือเข้าไปที่ youtube dot com slash think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผม และหากท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับ ก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับผม สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปกินปูดูทะเลอ่านี่มันต้นอะไรวะบูมรู้ไหมเนี่ย
พี่ผมว่าผมเคยเห็นนะ ไอ้ต้นเนี่ย มันอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรวะ
เอ้าจริงๆเขาเรียกวิลโลจอมหวดที่ไม่เคยไม่เคยดู
ไม่เคยแฮร์รี่พอตเตอร์มีด้วยเหรอวิลโลจอมหวด
เออ วิลโลจอมหวด จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่แล้วบูม